สวัสดีครับ มาพบกับช่องมวยตู้7ดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่า เราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยดีวิถีไทย ประจำวันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคม 2566 ถ่ายทอดสดนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะสมาชิกขยับเวลาเร็วขึ้นนะครับ ถ่ายทอดสดเวลา 10 นาฬิกาถึงเวลา 2 นาฬิกา ถ่ายทอดสดทางช่อง PPTV หมายเลข 36 คู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีทั้งหมด 4 คู่ คู่ที่ 1 การสดเป็นการพบระหว่างทางด้านปอเช่ออุดรพบกับทางด้านบิ๊กบูมเสี่ยต้อมเกาะล้านต่อยเวทน้ำหนัก 105 ปอนด์คู่ที่ 2 การสดเป็นการพบระหว่างทางด้านเดชพานุสอพงษ์อมรพบกับทางด้านจอมทัพพุ่มพันม่วงต่อยเวทน้ำหนัก 112 ปอนด์คู่ที่ 3 การสดรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีพบกับทางด้านเพชรกฤษดา CMA Academy ต่อยกันเวทน้ำหนัก 119 ปอนด์คู่ที่ 4 การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านพลอยวิทยาวุฒิชิปปิ้งพบกับทางด้านประจันบานสจวิชิต8ริ้วต่อยกันในเวทน้ำหนัก 133 ปอนด์ ก่อนที่ผมจะทำการวิเคราะห์วิจารณ์ผมขอฝากผู้สนับสนุนนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลุ้นกีฬามวยไม่มีเวลาไปหน้าตู้หรือเข้าสนามผมขอแนะนำพักยก 24 มวยพักยกระบบออโต้ราคาสนามเปิดให้เล่นทุกยกมีทั้งมวยเดี่ยวและมวยสเต็ปสำหรับสมาชิกท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามทุกคนได้สมาชิกอย่าลืมนะเวลาแอดไลน์เพิ่มเพื่อนสมาชิกอย่าลืมใส่แอดนำหน้าแอดไลน์ไปที่ @pk24 พักยก PK24 การเงินมั่นคง 100% ฝากถอนรวดเร็วทันใจสมาชิกแอดไลน์ไปอย่าลืมบอกมวยตู้ช่องเจดาวแนะนำมาพักยกระบบออโต้ให้ดีสุดตอนนี้ต้องพักยก24เท่านั้น เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับคู่ที่1การสดเป็นการพบระหว่างทางด้านปอเช่อวุฒดอนพบกับทางด้านบิ๊กบูมเสี่ยต้อมเกาะร้านต่อยเวทน้ำหนัก105 ปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านปอเช่อวุฒดอนหรือด้านปอเช่เกียรติทรงฤทธิ์อายุ16 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการสูง161 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์ทางด้านปอเช่นะเป็นมวยถนัดขวานะครับทรงมวยมวยไฟเตอร์บู๊สู้ดีเดินเปิดเกมต่อยหมัดต่อยหน้าต่อยท้องเตะขาฟันศอกอาวุธเนี่ยออกได้หนักแรงทุกลูกนะครับเข้าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้หัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดมีชนะน็อกยกที่3ด้านแสงเพชรเล็ก เอ็มเอกชาติที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนทางด้านขวานฟ้าปอนิพนธ์พันธ์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ส่วนฝ่ายเมืองทางด้านบิ๊กบูมเสี่ยต้อมเกาะร้านเป็นมวยถนัดขวานะครับทรงมวยมวยเข่าในปั้มรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรง อาวุธวงนอกเนี่ยพอใช้ได้ออกได้ พอมีนะครับ หัวจิตหัวใจเนี่ยมั่นคงไฟล่าสุดที่มาชกไว้นะครับที่เวทีมวยอตกก็ชนะน็อกยกที่3ทางด้านไซมอนสอราชนิกุล สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่1การสดครับ คู่ที่1การสดนะสมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยไฟเตอร์บูสู้ดีกล้าแลกกล้าสวนอาวุธออกได้หนักแรงต้นๆในจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอกรุนนับรุนน็อกก่อนได้ เข้าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงใช้ได้ ชื่อเสียงการผ่านมวยเนี่ยดูดีฝ่าชกที่เวทีเมืองกรุงเนี่ยสม่ำเสมอฝ่าส่วนหน้าเสือตัวเงินดีนะมีทีมงานมาดันสู้ดันเล่นกระนักชงด้านฝ่ายแดงปอเช่ออุดร ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยเข่าในปั้มรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งเก่งแข็งแรงอาวุธวงนอกเนี่ยพอใช้ได้ครับชื่อเสียงการผ่านมวยเนี่ยดูว่าเป็นรองและเพิ่งเข้ามาชกในเวทีเมืองกรุงเนี่ยเพียงไม่กี่ไฟต์ครับก็นักชกด้านฝ่ายเงินบิ๊กบูมเสียต้อมเกาะร้าน สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่1การสดครับส่วนตัวนะสมาชิกผมแนะนำให้สมาชิกเข้าทางด้าน มวยอาวุธหนักแรงทางด้านปอเช่ออุดรดูว่าต้นๆครับจังหวะ การออกอาวุธเนี่ยออกได้หนักได้แรงทุกลูกนะครับจังหวะต่อยหมัดเตะขาฟันศอกรุนนับรุนน็อกรับเต็มก่อนได้ตามทางมวยทรงมวยเนี่ยสมาชิกเข้าไปก่อนครับทางด้านปอเช่ดูได้เปรียบสมาชิกมีราคาก็อย่าลืมแต่งตัวบังทุนเกมไปปลายนะปะทะบทเบียดแลกอาวุธไปแล้วทางด้านปอเช่ครับสู้เข่าวงในได้กดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ได้และพยายามชกในเกมที่ตัวเองถนัดครับไม่ปั้มวงในมาก ประกอบกับหน้าเสือตัวเงินที่ดีฝ่าแน่จะเอาชนะบิ๊กบูมเสียต้อมเกาะร้านเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่2การสดคู่ที่2การสดเป็นการพบระหว่างทางด้านเดชพานุสอพงษ์อมรพบกับทางด้านจอมทัพพุ่มพันม่วงต่อยเวทน้ำหนัก112ปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านเดชพานุสอพงษ์อมรหรือด้านเดชพานุจ่ายุทธกองสืบอายุ18ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีสูง178เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอพงษ์อมรจังหวัดสงขลาทางด้านเดชพานุครับเป็นมวยถนัดขวาครับรูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงครับขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธปอดใหญ่ปลายแรงจังหวะดันแทงขวางแทงทำดี หัวจิตหัวใจเนี่ยมั่นคงครับอาวุธวงนอกเนี่ยพอใช้ได้นะครับเตะหนักต่อยแรง2ไฟล์ล่าสุดก็มีชนะคะแนนทางด้านเทพมังกรชาญชัยมวยไทยยิมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล์ล่าสุดแพ้น็อกยกที่2ด้านเพชรเกรียงไกรจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ส่วนฝ่ายเงินทางด้านจอมทัพพุ่มพันม่วงหรือด้านจอมทัพปอพงพัฒน์อายุ16ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสูง175เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยโชควิทยาจังหวัดชลบุรีทางด้านจอมทัพนะเป็นมวยถนัดขวานะรูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแทงเจ็บแทงลึกนะครับเดินเปิดเกมศาสตร์แข้งนำและล็อกคอตีเข่าปอดใหญ่เนี่ยปลายแรงครับจังหวะดันแทงขวางแทงทำได้ดีหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟล์ล่าสุดมีชนะคะแนนทางด้าน4ธนัญชัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล์ล่าสุดชนะน็อกยกสี่ด้านฟ้าเพชรสจเปียกอุทัยที่เวทีมวยภูธรมวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นพี่รูปร่างช่วงชกเนี่ยได้สูงได้ลอยฝันิดหน่อยชื่อเสียงการผ่านมวยดูดีฝ่ากระดูกมวยเบอร์มวยอายุมวยมากฝ่าอายุจริงมากกัน2ปีประเภทมวยสูงยาวทรงมวยมวยเข่าในเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลายแรงการยืนและปลายเนี่ยมั่นคง แต่ติดตรงว่าหยุดหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงเนี่ยไปร่วม3เดือนครับ กนักชกด้านฝ่ายแดงเดชภานุสอพงษ์อมรถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นน้องทำฟอร์มสดขึ้นมาฟอร์มการชก4ไฟหลังเนี่ยชนะมาติดต่อกันตลอดสภาพร่างกายช่วงนี้ถือว่าดีเยี่ยมประเภทมวยเข่าในเหนียวแน่นบู๊สู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธจังหวะเดินแทงขวางแทงแต่ไม่ดีปอดใหญ่ปลายแรงการยืนและไปปลายมั่นคงแต่เป็นรองครับเรื่องการผ่านมวยกระดูกมวยชื่อเสียงการผ่านมวยดูว่าเป็นรองกนักชกด้านฝ่ายเมืองจอมทัพพุ่มพันม่วง สรุปการวิจารณ์คู่ที่2ครับมวยคู่นี้สมาชิกต่างฝ่ายเนี่ยถือว่ามวยรูปร่างสูงยาวอาวุธถนัดทั้งคู่คือเข่าวงในครับแต่ส่วนตัวเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่ชื่อเสียงการผ่านมวยดีฝ่ารูปร่างชกเนี่ยได้สูงรอยนิดหน่อยอย่างด้านเดชภานุสอพงษ์อมรดูว่าด้านเดชภานุเนี่ยอาวุธวงนอกเนี่ยยังพอว่ามีครับแล้วก็หลากหลายฝ่าอาวุธเนี่ยวงนอกดูว่าจังหวะดักเตะดักแทงทำได้ดีฝ่าเข่าวงในจังหวะกดแขนจังหวะดันแทงจังหวะขวางแทงเนี่ยดูว่าทางด้านเดชภานุเนี่ยทำได้ดีฝ่า ลูกอึดลูกทนโดนต่อโดนการยืนระยะปลายดูว่ามั่นคงฝ่าทรงมวยเนี่ยดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าประกอบกับกระดูกมวยการผ่านมวยชื่อเสียงมวยที่ดูดีฝ่าจะบทเบียดเอาชนะนักชกรุ่นน้องนั้นจอมทัพพุ่มพันม่วงเป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่3การสดคู่ที่3การสดเป็นรองคู่เอกเป็นการพบกันทางด้านเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีพบกับทางด้านเพชรกฤษดา CMA Academy ต่อยเวทน้ำหนัก119ปอนด์ฝ่ายแดงนะเป็นทางด้านเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีหรือด้านเพชรน้ำคำสิทธิพระธาตุอายุนะครับ26 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์สูง165เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพันดักรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ทางด้านเพชรน้ำคำนะเป็นมวยถนัดขวานะครับอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงนะครับมาศอกออกรุนแรงศอกดักศอกสวนใช้ดีออกได้คมมีลูกเตะขาแรงๆเข่าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้นะครับศอกรับ ระยะประชิดเนี่ยออกได้ดีหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด2ไฟล่าสุดนะครับก็มีแพ้คะแนนทางด้านราชมงคลแม่ทองใบรีไซเคิลรายการวันแชมเปี้ยนชิพที่เวทีมวยลุมพินีแล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะแตกยกที่2ทางด้านโบวี่สกสุไหยิมที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ส่วนฝ่ายเงินทางด้านเพชรกฤษดา CMA Academy หรือชื่อเก่าคือมานะชัยสิทธิ์เจ๊เหมียวอายุ 27 ปีเป็นมวยมาจากจังหวัดพิจิตรสูง 165 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย CMA Academy ทางด้านเพชรกฤษดานะเป็นมวยถนัดขวาจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องออกได้หลากหลายรุนแรงทุกลูกนะครับจังหวะดักเตะดักแทงเนี่ยทำได้ดีมาซองเนี่ยรุนแรงมีลูกเตะขาแรงๆเข่าเกมนะครับวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้ศอกรับประชิดออกได้ดีหัวจิตหัวใจมั่นคง2ไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่1ด้านตองเอกอกรรมนาถที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดพลิกแพ้คะแนนทางด้านเพชรช่องจอมบอลมหาชัยที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นน้องนะครับชกประจำสม่ำเสมอฝ่า ประเภทมวยไฟเตอร์บู๊สู้ดีกล้าแลกกล้าสวนท้าดวลชวนแลกประเภทอาวุธหนักแรงทุกครับเตะหนักต่อยแรงวงในเข่าปั้มรัดมัดตีดีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้ก็นักชกด้านฝ่ายแดงเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรุ่นพี่นับเก่าเกมจังหวะฝีมือดีเอาครบเครื่องนอกได้ในดีอาวุธออกได้หนักแรงทุกลูกครับเตะหนักต่อยแรงมาสอยรุนแรงเข้าในปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงใช้ได้แต่ติดถึงว่าหยุดจากหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงเนี่ยไปนานร่วม3 เดือนครับ ต่อยไวไฟท้ายเนี่ยตั้งแต่เดือน 8 ครับก็นักชกด้านฝ่ายเมืองเพชรกฤษดา CMA Academy มวยคู่นี้สมาชิก ประเภทมวยเก่าเกมอายุมวยมากกันทั้งคู่ครับอาวุธออกได้หนักได้แรงกันทั้งคู่ใครพลาดใครโดนใครเนี่ยมีสิทธิ์โดนนับโดนน็อกได้เลยครับแต่ส่วนตัวนะสมาชิกผมเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องชกประจำสม่ำเสมอฝ่าอย่างด้านเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีดูว่ามวยคู่นี้สมาชิกยกต้นๆเนี่ยน่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกครับประเภทอาวุธหนักแรงกันทั้งคู่แต่ไปปลายนะเกมปะทะบทเบียดแลกอาวุธไปแล้วดูว่านักชกที่ชกประจำสม่ำเสมอครับอย่างด้านเพชรน้ำคำการยืนและไปปลายเนี่ยมั่นคงฝ่าโดนต่อโดนเนี่ยลูกอึดลูกทนดูดีฝ่าจะบทเบียดชนะเพชรกฤษดา CMA Academy เป็นแบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่ 4 การสดคู่ที่ 4 การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านพลอยวิทยาวุฒิชิปปิ้งพบกับทางด้านประจันบานสจวิชิต8ริ้วต่อยเวทน้ำหนัก133 ปอนด์ฝ่ายแดงเป็นทางด้านพลอยวิทยาวุฒิชิปปิ้งหรือด้านพลอยวิทยาเพชร40,000หรือด้านพลอยวิทยาชวิมลศิลป์อายุ 28 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชสูง 174 เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชร40,000ทางด้านพลอยวิทยานะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธปอดใหญ่ปลายแรงครับจังหวะดันแทงขวางแทงทำดีเตะหนักต่อยแรงครับหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกตลอด2ไฟล่าสุดเป็นพลิกแพ้คะแนนทางด้านชัยสอต้อย8ริ้วที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล่าสุดครับชนะคะแนนทางด้านเพชรมรกตชลบุรีอาร์ตมีมวยไทยที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ ส่วนฝ่ายเงินนะเป็นทางด้านประจันบานสจวิชิต8ริ้วหรือด้านประจันบานพอเจริญแพทย์อายุ 27 ปีเป็นมวยมาจากอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีสูง 170 เซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวย BCK บวกสจวิชิต8ริ้วทางด้านประจันบานนะเป็นมวยถนัดขวาครับทรงมวยมวยฝีมือหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเชิงชกฉลาดเก็บกันบังโต้เก่งนับเก่าเกมนับมาศอกอ่อยรุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้คมใช้ดีๆครับจังหวะดักเตะดักแทงทำไม่ดีเหลี่ยมหักเหลี่ยมเททำไม่ดีลูกเคลียร์ขาหน้าลูกทำลายจังหวะเนี่ยทำได้ดีนะครับเข้าในก็ปั้มรัดมัดตีดีแข็งแรงพอใช้ได้นะครับศอกรับประชิดออกได้รวดเร็วอันตรายหัวจิตหัวใจมั่นคง2ไฟล่าสุดมีชนะน็อกยกที่2ด้านทวนกออำนาจที่เวทีมวยลุมพินีรายการวันแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ไฟล่าสุดนะแพ้คะแนนทางด้านโจเซฟจิตเมืองนนท์ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศมวยรูปร่าง ช่วงชกได้เปรียบนับสูงรอยฝ่าบูสู้ดีขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธครับเตะหนักต่อยแรงมาสอยรุนแรง จุดเด่นเป็นมวยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงการยืนและปลายเนี่ยมั่นคง มาตรฐานการทำมวยของค่ายเนี่ยดีครับแฟนมวยให้การยอมรับ หน้าเสือตัวเงินดีมีทีมงานดันสู้ดันเร่งกนักชกด้านฝ่ายแดงพลอยวิทยาวุฒิชิปปิ้ง ถ้าสมาชิกชอบเพศมวยฝีมือจังหวะฝีมือดีนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดี อาวุธครบเครื่องครับนอกได้ในดีเก็บกันบังโต้เก่ง จังหวะดักเตะดักแทงเนี่ยพอดีมาศอกรุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยใช้ดีออกได้คม เก่าเกมนะรู้จักจังหวะเร่งรู้จักจังหวะฉาย แต่พื้นเดิมๆเนี่ยเป็นมวยที่ปลายไม่ดีครับโดนบดโดนเบียดมียุบมีย่นมียอม แล้วก็ชกติดทรงถอยมากนะครับติดทรงตั้งรับมากทำให้ เกมการชกเนี่ยเป็นตัวแพ้ง่ายนะครับแล้วก็แฟนมวยไม่ชอบนะครับกนักชกด้านฝ่ายน้ำเงินประจันบานสจวิชิต8ริ้ว มวยคู่นี้สมาชิกถือมวยเกรดเอด้วยกันทั้งคู่ครับชื่อเสียงเนี่ยดังด้วยกันดังมานานด้วยกันทั้งคู่แล้วนะครับส่วนตัวเลือกชอบทางด้านมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงครับรูปร่างช่วงชกเนี่ยได้เปรียบทางด้านพลอยวิทยา วุฒิชิปปิ้งครับแต่ถ้าสมาชิกชอบเหมือนกันชอบเหมือนผมนะครับยกต้นๆเนี่ยถ้าเกิดสมาชิกชอบด้านพลอยวิทยาขอให้ใจเย็นสักนิดนะครับเพราะว่าดูว่าจังหวะฝีมือความหลากหลายความรวดเร็วของวุฒิเนี่ยทางด้านประจันบานเนี่ยอาวุธเนี่ยจะออกได้หลากหลายรวดเร็วฝ่าครับต้นๆเนี่ยจังหวะออกหมัดออกศอกเนี่ยพลอยวิทยาเนี่ยทางด้าน จังหวะออกหมัดแล้วออกศอกเนี่ยทางด้านประจันบานเนี่ยทำได้ดีฝ่านะครับ แต่ถ้าเกิดผ่านไปสัก2ยกไปแล้วนะสมาชิกดูว่าทางด้านพลอยวิทยานะไม่พลาดโดน ศอกแตกนะครับหรือว่าโดนศอกนับนะครับดูว่าเกมไปปลายบทเบียดไปแล้วทางด้านพลอยวิทยาเนี่ยขอให้ต่อยถูกวิธีนะครับเน้นเดินเปิดเกมปั้มเข่าในครับเดินแทงขวางแทงเดินบทเดินเบียดไปแล้วดูว่าเข่าในเนี่ยแข็งแกร่งแข็งแรงไฟเห็นเลยครับ ประกอบการยืนและไปปลายเนี่ยมั่นคงฝ่าลูกอึดลูกทนเนี่ยดูดีฝ่าเห็นเลยครับท่ามวยท่าตลดมวยเนี่ยดูดีฝ่าการยืนและปลายเนี่ยมั่นคงฝ่าประกอบกับหน้าเสือตัวเงินเนี่ยดูดีฝ่าแน่จะเอาชนะประจันบานสจวิชิตเป็นแบบสนุกการวิเคราะห์วิจารณ์4คู่จบแล้วผมจะสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับ คู่หนึ่งการสดนะครับผมเลือกชอบทางด้าน นักชกที่ทรงไฟเตอร์นะครับอาวุธหนักแรงครับด้านปอเช่ออุดรดูว่าไปปลายในบทเปรียบแล้วดูดีฝ่าจะชนะบิ๊กบูมเสียต้อมเกาะร้านเป็นแบบสนุกคู่สองการสดผมเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่นะครับเข่าต่อเข่าดูว่าไม่กลัวนะครับมวยทรงนี้ทางด้านเดชพานุสอพงษ์มรจะบทเบียดเอาชนะจอมทัพพุ่มพันม่วงเป็นแบบสนุกคู่สามการสดผมเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องครับชกประจำสม่ำเสมอฝั่งด้านเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีดูว่าปลายการยืนละมั่นคงฝ่าโดนต่อโดนดูดีฝ่าจะชนะเพชรกฤษดา CMA Academy เป็นแบบสนุกคู่สี่การสดผมเลือกชอบทางด้านพอวิทยาวุฒิชิปปิ้งครับดูว่าต้นๆจังหวะฝีมือเป็นรองนิดหน่อยครับแต่ปลายดูดีฝ่าบทเบียดไปแล้วจะเอาชนะประจันบานสจวิชิตเป็นแบบสนุกสำหรับสัปดาห์นี้ครับมวยดีวิถีไทยเนี่ยผมเลือกมวยเด็ดติดดาวไม้สมาชิก1คู่ครับผมเลือกชอบทางด้านพอวิทยาวุฒิชิปปิ้งครับดูว่าไปปลายการยืนระมั่นคงฝ่าครับตรงการชกเนี่ยดูดีฝ่าแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าครับจะเอาชนะประจันบานสจวิชิตเป็นแบบสนุกการเขาจาน4คู่พร้อมมวยเด็ดติดดาวก็จบลงแล้วสมาชิกอย่าลืมครับอยู่ตัวดีแต่งตัวบางทุนให้ได้สองข้างก่อนการชูมืออย่ารบจะมาระบบการเขียนไปครับ